ไอเย็ดเค
Okay, when I see your monsters, and they're so brave and chase them. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems.
ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ทำเสื้อช่องแล้วนะ เป็นนายชัยของดีมีไว้โชว์ตอนท้ายเออประมาณนั้น เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ นี่ ตอนนี้ก็มีว่างเป็น ไซส์ M กับไซส์ L นะครับผม เออ เหลือแค่ เออ ถ้าใครอยากได้อย่าลืมทักเฟซมาละกัน เฟซชื่อนายชัยนะ เดี๋ยว ขึ้นเฟซให้ หรือกดใต้ลิงก์คลิปนี้นะ เออ ตัวละสามร้อยบาทรวมส่งมีปลายทางนะฮะ อย่าลืมทักมาละกันนะครับ เอฟ ซี เออ อยากขายของนะครับช่วงนี้ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชัยของดีมีไว้โชว์ตอนท้ายครับผมก็คือว่ามัน ช่วงนี้ก็อาจจะ ห่างหายกันไป นิดหน่อยนะครับผมก็คือว่าช่วงนี้ผมติดฝึกงานนะฮะทุกคนเออ นี่นะเป็นเสื้อทำงานนะครับ ก็คือวันนี้อยู่กับคันนี้อีกเช่นเคยนะ คันนี้ถ่ายให้ทุกคนดูไปแล้วสองคลิป เออ เข้าไปดูได้นะในช่อง คลิปแรกเป็น รีวิวคันนี้นะ ถ้าใครยังไม่เข้าไปดูก็เข้าไปดูกันได้นะ เดี๋ยวขึ้นการ์ดตัวไอให้นะครับผม เออ ด้านบนนะ กดด้านบนเดี๋ยวก็เห็นแล้ว เออ นี่นะ คลิปคลิปที่สองก็เป็นคลิป เออ ไปเรียนครับ แบบขับไปชิวๆนะครับผม ยอดวิวก็ตอบรับดีทั้งสองคลิปนะ เออ อยากจะเอ็กหรอกคันนี้นี่นะ เป็น เดี๋ยวก็มีคน คอมเมนต์ใหม่มาอยู่นะ ว่าให้ เออ ให้ออกตัวคันนี้ให้ดูนะครับผม แต่ว่า ไม่รู้ว่าวันนี้จะออกได้หรือเปล่านะ เป็นแบบ รถมัน ยังไม่ค่อยไม่ค่อยจบใช่ไหม
คือว่า มันไอ้พวกชุดแบบบิดบิดได้สุดแล้ว ตอนแรกมันบิดได้ยังไม่สุด แต่ว่าตอนเนี้ยบิดได้สุดแล้ว แต่ว่าเนี่ยมันมาเจอปัญหาเรื่องคลัตช์
อ่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องคลัตช์นะ
มาเจอมาเจอปัญหาเรื่องคลัตช์ใช่คลัตช์มันเลีย
คน เดี๋ยวขอบอกสเต็ปเครื่องก่อนละกันนะ ทุกคนนี่นะเป็น ส่วนเสื้อเป็นเสื้อหล่อนะ ให้ดูนี่ประมาณนี้เลย ฝาครับผมสี่วาล์ว เออ นี่ทีเด็ดเลยฮะ แปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับผมแถวๆนี้ไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยได้เห็นกันนะ คันนี้ก็ สุดนะในแถวนี้ไม่มีใครทำนะครับ แบบแบบนี้นะส่วนมากมีเป็นแบบ เรือนเดียวนะอันนี้เป็นเรือนคู่เลยครับผมเออ เป็นลูกสเต็ปเครื่องเป็น เจ็ดสิบสองชักเก้าเออทุกคนฟังไม่ผิดนะครับผมนี่ เป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวเขาทำหน่อยละกัน แปลงต้องแปลงจุดไหนบ้างถ้าใส่เป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ก็จุดจุดนี้เลย จุดนี้ คือว่าหูหูเครื่องของร้อยสิบใช่ไหม
ใช่
มันจะมาเล็กเล็กแล้วก็คือต้องเอาค้อนแบบตีห่างไอ้ช่วงช่วงที่ใส่น็อตเนี่ยตีให้มันถ่างออก แล้วก็เจียเจียหูเครื่องไอ้ตัวแคร้งอ่ะเจียเข้าไปนิดหนึ่งก็ได้
ประมาณนั้น
ถ้า ถ้าไม่อยากนี่มันใส่ได้สองน็อตได้สองตัว ถ้าอยากใส่ตัวนี้ก็ต้องเอาแผ่นเหล็กมาใส่เอา
แปลงแค่จุดเดียวใช่ไหมหรือว่ายังไง
แปลงทั้งสองเลยตรงนี้ข้างบนกับข้างล่างคือทางทางเราค้อนมาตอกทางแล้วก็เจีย
อ๋อ แล้วด้าน
เจียแปลงออก
ด้านบนล่ะ
ด้านบนไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันต้องเอาแผ่นเหล็ก
เอา
แค่สองตัวก็ได้แล้ว
อะไรเบาอะไรเบาเออประมาณนั้นนี่ทรงก็แบบ
ได้เบา
ธรรมดาธรรมดานะ ส่วนมาก ก็คือคันนี้ จะ ที่เน้นๆก็คือเป็นเครื่องนะนี่เออ
เนี่ย
ภาพประมาณนี้เลย รูปทรงเป็น ส่วนอาร์มนะนี่ เป็นเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะทุกคนคลิปที่แล้ว เป็นอาร์มเดิมนะเออ
เป็นอาร์มเดิม
นี่เป็นอาร์มของของอะไรนะ
เป็นของ แอล อี ดี เว็บหนึ่งสองห้า แอล อี ดี
มาเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้หน่อยละกัน นี่เดี๋ยวใส่บังโซ่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขอถามหน่อยสเตอร์อะ
สเตอร์เป็น
ไล่แบบไหน
สิบสี่ยี่สิบสี่
โหเล็กนะทุกคน
ใช่ เป็นสเตอร์รถทิป
ออกได้ไหมนี่
เพราะว่า อ่า อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าออกได้หรือไม่ได้ แต่ถ้า มันก็น่าจะได้อยู่ น่า น่าจะได้อยู่ แต่ว่า มันน่าจะไม่เหมือนสเตอร์ใหญ่นะ เพราะว่าเป็นสเตอร์รถทิปยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> ลืม ลืมเปลี่ยน
อ่าประมาณนั้นนะเดี๋ยวให้ดูนี่เจ้าของรถนะ เดี๋ยวให้ดูเจ้าของรถนะอ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมแนมมอซอนะครับ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับผม ก็มีช่อง YouTube นะครับผม อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูเหมือนกัน
ชื่ออะไรนะช่อง
ช่องแนมมอซอครับผม ช่องแนมมอซอ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ละกันนะอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ
ครับผม
ให้ดูคันนี้นะเจ้าของช่องจะอัปเดตให้ดูใช่ไหม
ใช่ครับ
เออจะได้เป็นแบบ ให้ดูพิเศษกว่าเขาไงให้ดูคันนี้นะก็คือนานๆผมจะเข้ามาถ่ายทีนะ เป็น ได้บ้านไม่ได้อยู่ เออใกล้ๆกันเลยไม่
ใกล้กันแต่ว่า
ไกลกันมากนะแต่ว่าผมไม่ค่อยว่างไงเฮ้ยเดี๋ยวรู้ทรงเชงวะเดี๋ยวว่าจะท้าแข่งสักหน่อย สงสัยไม่กล้าวะ มาเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าของรถ ออกตัวให้ดูหน่อยละกันเออ
ให้เจ้าของรถออกตัวให้ดูเลยเหรอ
นั่นแหละนะ
โอเคโอเค มา สตาร์ทยากหน่อยนะสตาร์ทยากหน่อย
ตัดยากหน่อยนะทุกคน
ก็ step การสตาร์ทก็อย่างที่บอกแหละใส่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สี่ก็ได้ ดึงถอยหลัง
เกียร์หนึ่งหรือสี่นะ
ใช่ดึงถอยหลัง
แล้วดึงถอยหลัง
แล้วก็สตาร์ทแต่ว่าคันนี้มันจะสตาร์ทยากหน่อยแหละ
ตัดยากนิดหน่อยนะ
อ่า สตาร์ทยากหน่อยนะ
เย็ดเค เดี๋ยวให้ฟังเสียงเดินเบาครับผม มาเบิ้ลให้ฟังหน่อย เย็ด เอาเรื่องมาเฮ้ย เฮ้ยไอหมอนี่มันเอาวะ มาดูกันว่าเฮ้ยจะเป็นไง เด็บเครื่องคนโตอะครับลูกคนโตอะเออ โหวอดครับ ทุกคน เมื่อกี้บิดสุดหรือเปล่าหรือว่ายังไง น่าจะต้องค่อยๆปล่อยคันเร่งนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ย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 เอาว่ะเฮ้ย อย่ายกอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
คัดไม่อยู่อ่ะ
คลัตช์ไม่อยู่ครับ
นี่แหละรถมัน อย่างที่บอกแหละ
ไอเย็ดเค เอาเรื่องว่าเฮ้ย ดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาไหม
นะ
เอาเอาเลยไหม เราจะให้ดูอีกสักรอบเลยก่อน
เดี๋ยวพัก นะอีกรอบอีกสักรอบไป เฮ้ยเฮ้ยเกือบลงข้างทางว่ะเฮ้ย แบบแค่เสียงเครื่องก็น่ากลัวแล้วว่ะเฮ้ย ไม่รู้จะว่ารอดหรือเปล่านะตอนนี้ฝนก็กำลังมาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย บินว่ะ อืม
อ่ะ ต้องให้นายชัยมาลองแล้วแหละ
เครื่องก่อนวะ มาเดี๋ยวสตาร์ทลองสตาร์ทดูหน่อยละกันแบบไหนนะ ใส่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สี่
ก็เกียร์ใช่เกียร์หนึ่ง ลงล่างแล้วก็บิดเกียร์ถอยหลัง อ่าแล้วก็งัด งัดเกียร์ถอนเกียร์ แล้วก็สตาร์ท
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ
คือว่าคันนี้มันสตาร์ทยากอยู่แล้วนะครับผมทุกคน อ่าเกือบติดครั้งเดียวเกือบติด
เฮ้ย
ถือว่ามันสตาร์ทยากแล้วครับผมถ้าว่าใส่เป็นไอ้ลิ้นเดียวน่าจะสตาร์ทง่ายกว่านี้นะครับผมสองลิ้นมันยังไงไงไม่รู้
เมตรว่ะ เอาก็มาค่อยดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดเนาะ
สถานการณ์ฝนริมๆนะครับผม
มันออกตัวเบี้ยวจังวะ โอเคก็ได้อยู่นะ
พอพอได้อยู่นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือการเลียคลัตช์ออกนะ
แสดงว่าไม่กล้าปล่อยหมดเนาะ
ก็ฝน ใช่ใช่ใช่แต่ว่ายังไม่พ้นไงเพราะว่ารถ
น่าจะน่าจะกลัวน่าจะน่าน่าจะกลัวความอ่ะ
ใช่ใช่หน้าหน้าหน้าจะกลัวเพราะว่า เนี่ยที่จากรอยที่ขับนะผมก็เมื่อกี้ก็ มือสั่นเหมือนกันนะ นะครับผมลากยาวเลย หรือว่าอาการรถคือมันคลัตช์เลียหน่อยนะครับผม ไอ้ถ้าบิดไอ้สองลิ้นเนี่ยถ้าบิดสุดไปมันก็จะ เลยรถมันบิดไม่ได้ ไม่ไม่ผมบอก เดี๋ยวจะเอามีดมาให้ดูแล้วผมจะบอก
มาเดี๋ยวลองให้ดูอีกสักทีนะครับผมก็คือว่าแบบ ผมแบบ ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับผมก็คือว่า
อ่าใช่
ยังไม่เคยออกรถลูกโตๆนะ ก็คือเมื่อกี้บิดแค่นิดเดียวนะมันแบบเสียวๆครับผมเออประมาณนั้นตอนนี้ก็ ฝนเริ่มมาแล้วนะเดี๋ยวอีกทีละกัน เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยละกันนะครับผมมาอีกทีนะอย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมขอคนละไลค์นะแล้วก็ช่องเน็ต
เน้นมสครับ
มอโซนะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามเจ้าของช่องนะครับผมเออประมาณนั้น มา อีกทีละกันครับผม
ไปไปชมกันนะครับผมทุกคน มารอบนี้เอาจริงแล้วนะ รอบนี้เอาจริงแล้วนะครับผม
เมื่อกี้เย้าเล่นครับผมเออ
ใช่ใช่ ฝีมือขับเด็กซีซั่นหนึ่งนะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนนะ อ่าสตาร์ทไง เป็นไงนะผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับผม
ก็คือค่อยๆปล่อยคลัตช์ออก
ใช่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่ชินรถนะครับผม ก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกครับผม ก็ ถ้าอยากให้ขับเป็นจริงๆก็น่าจะต้องลองสักวันหนึ่งนะครับผมต้องต้องต้องบอกว่าเป็นยังไง
ต้องหลายรอบอะ
ในในชัยขับเลยรถลูกเล็กๆนะฮะ จริงๆมันขับยากนะครับผม
หืม ฝนลงแล้วนะครับ
ฝนเริ่มลงเม็ดแรงแล้วนะครับผมถ่ายกลางฝนแล้วนะ เป็นไงบ้าง
โอ้แบบประมาณนี้ละกันครับผมแบบ
<laughs>
ผมเองก็เสียวนะแบบ
อ่าใช่เสียว
เปิดแค่นิดเดียวนะครับผมโอ้แบบมันไหลไปเลยนะทุกคน เออผมเองก็ไม่เคยเอาจริงก็ไม่เคยสัมผัสนะไม่รู้ว่า ลูกโตวิ่งเป็นยังไงนะครับผมก็คือเอาจริงๆผมก็อยากได้นะ ตอนนี้ก็มี มีแผนนะครับผมที่ว่าจะซื้อร้อยยี่สิบห้า มาทำสี่วาล์วครับผมเออโอ้โหแบบ
ต้อง ต้องจัดแล้วนะครับผมต้องจัดแล้ว
จะให้ นี่นะครับผมจะให้เจ้าของรถคันนี้ทำให้เลยนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับ
ต้องจัดแล้วนะครับผมสีวาล์วช่วงนี้นะครับ
เออ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมว่า ไม่รู้ว่าจะมีงบหรือเปล่านะตอนนี้โอ้โหเป๋าคนแห้งนะครับผมเออคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยว มีโอกาสได้ถ่ายครั้งนี้อีกแน่นอนนะครับผมแล้วอย่าลืมไปติดตามช่อง
เน้นมอสอ
เน็ตมอโซนะครับผมเออ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ฝนตกมาแล้วนะเออ ขอตัวลาไปก่อนละกัน แบบว่าเบิ้ลขาดดีมากนะครับผมเดี๋ยวให้ให้ฟังนะครับผม เบิ้ลแค่นิดเดียวนะครับผม เบิ้ลขาดเบิ้ลขาเลยนะ เอ๊ะอีกนิดเดียวครับผมโอ้โห ดึงดีนะครับผม
I ain't worried about nothing. I ain't wearing that nada. I'm sitting pretty impatient. I know you gotta put in the hours. I'ma make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And